ยังบ่แล้วครับกับการใช้งานของดิฟล็อกนี่ครับ ก็เลยมาเบิ่งคู่มือครับ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังครับนี่คือสวิตช์ดิฟล็อกครับ เฮาจะใช้เฉพาะทางที่คิดว่ามันจะเกิดการอาการฟรีล้อฟรีครับ นี่ให้เฮากดใส่ดิฟล็อกเลยครับ สมมติว่าเฮาเลื่อนเข้าไปซ่าๆซ่าๆเฮากดดิฟล็อกเลยครับ นี่ แล้วก็ขับรถผ่านไปครับพอผ่านไปได้ให้ปิดดิฟล็อกทันทีเลยครับ นี่คือวิธีใส่ที่ถูกต้องครับ ข้อห้ามครับ เดี๋ยวพาไปข้อห้ามกันครับ นี่ห้ามเลี้ยวหรือขับบนพื้นผิวที่แน่นในขณะที่ใช้ตัวล็อกเฟืองท้ายอยู่โดยเด็ดขาด ก็คือห้ามกดดิฟล็อกบนถนนปกติครับ นี่ ตัวนี้อีกอันหนึงครับ ห้ามใส่ดิฟล็อกลงทางลาดชันครับนี่ อันนี้สำคัญเลยครับ ตอนที่ผมเฮ็ดคลิปไปคลิปที่แล้วว่าเฟืองท้ายพังเพราะว่าไอ้กดดิฟล็อกขี่นะครับ เห็นบ่เมื่อตัวล็อกเฟืองท้ายทำงานควรขับขี่ด้วยความเร็วต่ำนั่นคือต่ำกว่า 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนี่ เห็นบ่เขาข้อห้ามของเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเฮากดดิฟล็อกไฟจะขึ้นนะครับ ตรงนี้จะขึ้น แต่ว่าพอเฮาปิดสวิตช์เฮาปิดสวิตช์แต่ถ้าไฟมันบ่ดับนี่ครับไฟหน้าจอบ่ดับ ให้จอดรถทันทีแล้วก็ติดต่อช่างให้มาแก้ไขนะครับ เพราะว่าดิฟล็อกมันยังทำงานอยู่ครับถ้าไฟมันยังขึ้นตรงนี้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ